สวัสดีค่ะ วันนี้นำทุกท่านมาดูแปลงถั่วกันที่อำเภอสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นลักษณะอาการของโรคโคนเน่าขาดนะคะ ที่เกิดจากเชื้อรา Aspergillus niger นะคะ ลักษณะของเขาก็จะค่อยๆยุบตายไปนะคะ ก็จะบางหลุมเนี่ยก็จะเป็นบางต้น เพราะว่าเข้าใจว่าน่าจะเกิดจากเมล็ดนะคะ มันมีสองสาเหตุก็คือเกิดจากเมล็ดหรือว่าอยู่ในดินจะมีเชื้ออยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ถอนต้นขึ้นมาลำต้นเขาก็จะขาดเลย การแก้ปัญหาอันนี้อันดับแรกที่ง่ายสุดก็คือ เราคลุกเมล็ดด้วยสารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อราก่อนที่เราจะปลูก ก็จะช่วยลดปัญหานี้ได้นะคะ ถ้าเราพบปัญหานี้ในแปลงแล้ว เราจะต้องมีการแก้ไขโดย เกษตรกรต้องเดินสุ่มสำรวจแปลงนะคะ แล้วก็ถ้าพบต้นที่เป็นโรคนะคะ ก็ให้ถือถุงพลาสติกเข้าไป แล้วก็ถอนต้นนั้นออกมา แล้วก็เอาใส่ในถุงพลาสติกนะคะ เอาไปเผาทำลายนอกแปลงนะคะสำหรับหลุมที่ถอนต้นขึ้นมานั้นก็ให้เอาปูนขาวนะคะ หยอดไปในหลุมแล้วก็ลดน้ำนะคะ แล้วก็กลบไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อกระจายแพร่ทั่วไป หากมีการระบาดรุนแรงนะคะ เกษตรกรอาจจะต้องใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโดย ใช้สารเคมีป้องกันกำจัดเชื้อรานะคะ ไอโปไดโอน หรือว่าเมทาเล็กซิลแมนโคเซปพวกนี้นะคะ ผสมน้ำฉีดพ่นโดยพ่นไปที่โคนของต้นถั่วลิสงเลยนะคะ ก็จะอาจจะช่วยลดปัญหานี้ได้ ปัญหานี้จะเป็นปัญหาค่อนข้างสำคัญมากในแหล่งปลูกนี้ โดยจะพบทั้งฤดูฝนแล้วก็ฤดูแล้ง โดยเมื่อเกษตรกรไม่มีการคัดเมล็ดนะคะ ถ้าอันดับแรกเนี่ยก็ต้องคัดเมล็ดก่อนที่จะนำมาปลูก โดยดูจากเมล็ดที่มีความสมบูรณ์นะคะ บางครั้งเราก็จะไม่รู้ว่าข้างในนั้นมีเชื้อราหรือเปล่านะคะ การแก้ปัญหาโดยการคลุกเมล็ดก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง ในส่วนที่สองก็คือเมื่อเวลาที่ปลูกไปแล้วนะคะ ถ้าพบปัญหานี้ก็ต้องรีบแก้ไข แล้วก็สำรวจหมั่นสำรวจแปลงนะคะ ถ้าพบก็ให้รีบแก้ไข เพราะว่าถั่วนี้จะค่อยๆยุบตายลงไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึงเก็บเกี่ยวเลยก็ยังมีการยุบตายนะคะ อันนี้ก็ที่เราไปเจอเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นแปลงที่อายุสักประมาณสักสามสิบกว่าวันแล้วนะคะ อันนี้ก็คือถั่วนั้นได้ออกเริ่มออกดอกไปแล้วนะคะ ก็ยังพบปัญหานี้อยู่แล้วก็เป็นหย่อมๆนะคะ ถั่วก็จะตายเป็นหย่อมๆไปนะคะ นอกจากนั้นเราก็พบอีกนะคะว่ายังมีเรื่องของลำต้นเน่าหรือโคนเน่าขาว ซึ่งซึ่งเกิดจากเชื้อรา Sclerotium rolfsii นะคะ เพราะว่าเราเจอเมส Sclerotium ด้วยก็เข้าใจว่าน่าจะมีการเข้าทำลายทั้งเชื้อทั้งสองตัวเลยนะคะ
สารเคมีป้องกันกำจัด
เชื้อรามาฉีดพ่นอันป้องกันกำจัดเชื้อราก็คือ
นี่ล่ะมันเป็นตัวนี้แหละล่ะย้ำฝนนะย้ำย้ำฝนกับพิษตัวนี้ล่ะน่ะ
ต้องพ่นต้องพ่นใส่โคนมันเลยค่ะ สมมติตัวนี้เป็นเนี่ย สมมติถ้าหนูถอนลงนี่ปุ๊บได้นี่ ถ้าถอนลงตรงนี้ปุ๊บ อ่าย่ามไหน้ำมันไหลไปใส่ต้นอื่นเป็นเสยได้นี่
เป็นเป็นต่อไปเรื่อยๆนั่นล่ะของของหนูคือการเป็นอยู่อันน้ำฝนน่ะ
เห็นไหมมีเม็ดสโครเตียมเม็ดมี โอ้มีเม็ดอันนี้ด้วย
แปรกันในเบิดตายเบิดเนี่ยเพิ่นนั่นนี่ละเพิ่นนั่นโคน เพิ่นรากเน่านี่ละ
เน่า เออหลักเน่าโคนเน่าเนี่ย
แม่นแก้ว่าหายคือตัวนี้ละ
มันสิเน่าไปนี่เห็นบ่นี่ อันใดเหี่ยวเหี่ยวยุบยุบไปสังเกตเบิ่งเด้อ
แม่น เป็นเนี่ยน้ำฝนน่ะเป็นลายเนี่ยของหนูมันเป็นลายแต่ว่ามันมียาแก้
นี่นี่มันมันถอนตัวนี้เบิ่งค่ะ
มันซื้อต้นมันซื้อยา
นี่นี่มันถอนตัวนี้ให้หนูเนี่ย นี่นี่นี่
ใช่
ตัวเนี้ย ถอนเบิ่งดูว่ามัน
นี่ป่ะจ้ะ
แมนแมนถอนขึ้นมาเลย ถอนขึ้นแล้วเอามาผีเด้อ ทำโอ้ยอย่าไปสั่นเด้อถ้าสั่นนี่เหียใส่เหียใส่ต้นอื่นเป็นต่อไปอีกเห็นบ่มันเน่าขาด
บ่เดี๋ยว เอิ้นเสื้อรถอืมอืม
โคนเน่าขาวโคนเน่าขาดโอ้ เน่าขาดเลยนี่
เน่าอยู่ในหัน
เห็นบ่นี่ขาดคอเลย
จ้ะขาดอยู่ในหันเลยบ่ขึ้น
เออนี่ตายบ่ขึ้นเลยเด้อนี่